สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันนะครับอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับ กับ สูตร 2 ตัวล่างนะครับที่จะลงให้ดูนะครับในงวดนี้ 30 ธันวาคมนะครับก็จะเป็น ชุดสุดท้ายนะครับที่จะลง จริงๆก็มีสูตรที่เหลืออีกนะครับ แต่ที่ลงมาก็ คิดว่าพอประมาณระดับหนึ่งนะครับก็พอสมควรนะครับที่จะ รวบรวมสรุปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในชุดนี้นะครับก็ จะเป็นหลัก10 2สูตรเทียบชนนะครับแล้วก็ หลักหน่วยก็2สูตรเทียบชนเหมือนกัน ส่วนหลักหน่วยนี่ยังเหลือสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับที่ยังไม่ได้ลงนะครับ หลักหน่วย ก็คือสูตรนี้นะครับที่ยังไม่ได้ลงให้ดูนะครับเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วเดี๋ยวงวดนี้ลองมาตามดูนะครับก็มีสูตรมาเทียบชนให้ ทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับเมื่อเทียบชนกันแล้วหลัก10ก็จะชนกันอยู่ที่ตัวเดียวนะครับ หลักหน่วยก็ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวมาลอง พิจารณาดูนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูตัวชนนะครับหลัก10 2สูตรสถิติก็ 6 งวดนะครับ ก็ยังไม่ยาวนะครับก็ถือว่าเป็นสูตรระยะสั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับสูตรจะสั้นจะยาวนะครับอนาคต ไม่มีใครรู้นะครับ งวดแรกนี้ชนกัน3ตัวนะครับ695กับผลรางวัลที่ออก66นะครับหลัก10นะครับเข้ามาที่เลข6 ชนกัน1กับ4นะครับออก4 4หลัก10นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข4ชนกัน6กับ9นะครับออก6 3ตัวที่เข้ามาคือเลข6ชนกัน2 8 1นะครับออก1 4ตัวที่เข้ามาคือเลข1ชนกันที่9ตัวเดียวนะครับออก9 1 9ตัวเดียวเพียวๆนะครับเข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับถ้า2สูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันอยู่ที่เลข8ตัวเดียวนะครับกับรางวัลที่ออก8 5 8ตัวเดียวเพียวๆนะครับเข้ามางวดนี้ก็ชนกันตัวเดียวนะครับก็มาลองดูนะครับว่ามันจะไปต่อหรือไม่นะครับ ทั้ง2สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่ทั้ง2สูตร สูตรที่1นะครับ6บวก9เป็น15 15บวก5เป็น20 20บวก5เป็น25ได้เลข5เพิ่มไปทีละ1แต้ม5ตัวนะครับสูตรนี้5 6 7 8 9นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข6บวกกันแล้วได้10นะครับ0 1 2 3 4กับผลรางวัลที่ออก4 4นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข4บวกกันแล้วได้26นะครับ6 7 8 9 0นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข6 8 9 0 1 2นะครับออก1 4ตัวที่เข้ามาคือเลข1 7 8 9 0 1นะครับออก9 1เลข9นะครับเข้ามา ของงวดที่ผ่านมา2บวก6เป็น8 8บวก9เป็น17 17บวก9เป็น26นะครับได้เลข6 6 7 8 9 0กับผลรางวัลที่ออก8 5นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข8นะครับอันนี้เป็น อดีตนะครับเป็นสถิติที่ผ่านมานะครับ ของงวดนี้0บวก5บวก8เป็น13 13บวก8เป็น21ได้เลข1เริ่มไปนะครับ2 3 4 5 30ธันวาคมนะครับ66นะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ ตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลัก10ล่างตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักร้อยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่1แล้วก็หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่2 2ครั้ง เรามาดูสูตรที่2นะครับ งวดแรก2บวก3เป็น5 5บวก4เป็น9ได้เลข9สูตรนี้ตัวแรกลบ3นะครับ9ลบ3เหลือ6 6บวก6เป็น12 12บวก3เป็น15 4ตัว9 2 9 6 2 5นะครับกับผลรางวัลที่ออก6 6ตัวที่เข้ามาคือเลข6บวกกันแล้วได้8นะครับ8 5 1 4ตัวที่เข้ามาคือเลข4 9 6 2 5 ออก 6 3 เลข 6 บวกกันแล้วได้ 5 5 2 8 1 นะครับ ออก 1 4 บวกกันแล้วได้ 19 9 6 2 5 กับรางวัลที่ออก 91 ของงวดที่ผ่านมา5บวก2เป็น 7 7บวก8เป็น 15 ได้เลข5ลบ3เหลือ 2 2บวก6เป็น 8 8บวก3เป็น 11นะครับก็4ตัว5 2 8 1ตัวที่เข้ามาคือเลข8อันนี้เป็นสถิตินะครับเรามาดูของงวดนี้นะครับ5บวก9เป็น 14 14บวก6เป็น 20ได้เลข 0 10ลบ3นะครับเหลือ 7 7บวก6เป็น 13 13บวก3เป็น 16เอาตัวท้ายนะครับ0 7 3 6 30ธันวาคมนะครับ66นะครับ หลัก10นะครับตัวไหนจะมานะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักหมื่น และก็หลักร้อยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่าง2สูตร ตัวที่ชน เลข0ไม่มีเลข7ไม่มีมีเลข3เลข6ไม่มีนะครับชนกันที่เลข3ตัวเดียวนะครับ หลัก10ล่างนะครับ2สูตรนี้3ตัวเดียวเพียวๆ จะมาไหม30ธันวาคม66นะครับ หลัก10ล่างนะครับจะเป็นไปตามสูตรนี้หรือไม่นะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับ ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ทีนี้เรามาดู หลักหน่วยนะครับ2สูตรเทียบชน สถิตินะครับจากงวดเดียวกันนะครับ66นะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามาหลักหน่วยนะครับ เลข6 งวดต่อมานี่ก็ชนกัน2ตัว1กับ4นะครับออก4 4ชนกัน3กับ2นะครับออก6 3ชนกันที่เลข4ตัวเดียวนะครับเพียวๆเข้ามาหลักหน่วย ชนกันที่เลข1ตัวเดียวนะครับออก91ของงวดที่ผ่านมาถ้า2สูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันอยู่ที่เลข8กับเลข5นะครับกับผลรางวัลที่ออก8 5เลข8นะครับหลัก10เดี๋ยวของงวดนี้เรามาดูสูตรนะครับ เรามาดูสูตรเก่าก่อนแล้วกันนะครับ สูตรเก่างวดที่แล้วที่ลงไว้ ลงเทียบชนไว้กับอีก1สูตรนะครับชนกันที่เลข1ตัวเดียวนะครับแต่ผลรางวัลที่ออก8 5ตัวที่เข้ามาคือเลข8นะครับสูตรที่เอามาชนผิดนะครับสูตรนี้เข้ามา โทษทีนะครับหลักหน่วยนะครับเลข5เลข5นะครับอันนี้ เลข5นะครับหลักหน่วย สูตรที่เอามาชนผิดนะครับสูตรนี้เข้ามาเราก็เอาสูตรที่เข้านะครับมาเป็นแนวทางต่อนะครับสถิติเข้ามาจากงวดที่ออก91นะครับ ของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่2บวกหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 2ครั้งนะครับ งวดนี้หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2ก็คือเลข5หลัก10คือเลข8นะครับบวกกัน2ครั้ง5บวก8เป็น13 13บวก8เป็น21นะครับได้เลข1ตัวแรกลบ3 11ลบ3เหลือ8 8บวก6เป็น14 14บวก3เป็น17 1 8 4 7 4ตัวนะครับ30ธันวาคม66จะมีมาหรือไม่นะครับอันนี้คือสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับเรามาดูสูตรใหม่นะครับ มาเทียบชนเราจากงวดที่ออก66นะครับ งวดแรก3บวก4เป็น7 7บวก3เป็น10 10บวก3เป็น13นะครับได้เลข3เพิ่มไปทีละ1แต้มสูตรนี้4ตัวเหมือนกัน3 4 5 6นะครับกับรางวัลที่ออก66หลักหน่วยคือเลข6 1 2 3 4นะครับออก4 4 1 2 3 4นะครับออก6 3บวกกันแล้วได้13นะครับ3 4 5 6นะครับออก1 4ตัวที่เข้ามาคือเลข4 5บวก1เป็น6 6บวก7เป็น13 13บวก7เป็น20 0 1 2 3นะครับออก9 1ของงวดที่ผ่านมา2บวก9เป็น11 11บวก2เป็น13 13บวก2เป็น15 5 6 7 8นะครับกับรางวัลที่ออก8 5ตัวที่เข้ามานะครับเลข5ของงวดนี้3บวก8เป็น11 11บวก9เป็น20 20บวก9เป็น29นะครับได้เลข9เพิ่มไป ทีละ1แต้ม90 12 30ธันวาคม66นะครับ จะมีมาไหมตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรกแล้วก็หลัก10ล่าง หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่าง2สูตรนี้หลักหน่วยล่างนะครับ เลข9ไม่มีนะครับเลข0ไม่มีมีเลข1เลข2ไม่มีนะครับชนกันที่เลข1ตัวเดียวนะครับ หลักหน่วย1ตัวเดียวเพียวๆจะมาไหม30ธันวาคม66หลัก10นะครับ ตัวเดียวนะครับที่เลข3จับคู่ก็ชุดเดียวนะครับ ชุดเดียว31นะครับ จะมาไหมท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับ ถ้าคู่นี้นะครับ31นะครับ ถ้าเรามาดูสูตรนะครับ สูตรเลือกคู่คี่นะครับถ้าจะวัดดวงวัดใจนะครับ ก็ได้เลขคี่นะครับหลัก10ส่วนหลักหน่วยก็ได้เลขคี่นะครับก็เข้าล็อกเข้าสูตรนะครับทั้งหลัก10หลักหน่วย สูตรเลือกคู่คี่นะครับ ทีนี้ถ้ามาดูสูตรแต้มรวมนะครับ แต้มรวม2สูตรเทียบชนกันอยู่ที่ แต้ม0แต้ม1แต้ม3แต้ม4นะครับก็เข้าแต้มนะครับถือว่าลงล็อกลงตัวนะครับคู่นี้ จะมาไหม นะครับ3 1นะครับชุดเดียวถ้าใครจะวัดดวงวัดใจนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นอดีตที่ผ่านมานะครับอนาคตที่เราจะมาลุ้นงวดนี้ก็คือคู่นี้ ส่วนภาพรวมนะครับจะมีคู่ไหนนะครับ ที่เป็นคู่เด่นนะครับ คู่นี้ก็เป็นคู่เด่นนะครับในชุดสรุปก็มีนะครับเป็นคู่เด่นนะครับแต่ ที่เหลือนะครับจะเป็นคู่ไหนเดี๋ยวเรามาดู ในชุดสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะมีคู่ไหนอีกนอกจากคู่ 3 1 นะครับที่เป็นคู่ที่น่าสนใจนะครับก็ลอง วิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถ้าใครชอบคู่นี้ก็จัดไปนะครับถ้าใครคิดว่าไม่ใช่นะครับหรือว่าไม่ชอบก็ ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวก็จะมีโค้งสุดท้ายของ2ตัวบนเหมือนกันนะครับงวดนี้ ห้ามพลาดนะครับโค้งสุดท้ายของเลขบนนะครับจะเป็นชุด3ตัวตรงนะครับ2ชุดนะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่ น่าสนใจนะครับ เป็นสูตรเก่าที่งวดที่แล้วที่ไม่ได้ลงนะครับน่าเสียดายมากงวดที่แล้วที่ไม่ลงก็เพราะว่าเห็นว่าจับคู่แล้วไม่ตรงแต้มรวมแต่ในชุดสรุปมีนะครับที่ลงที่สรุปให้งวดที่แล้วนะครับ แต่ สูตรนี้ไม่ได้ลงให้ดูเพราะว่าที่ลงไว้ก็เยอะนะครับงวดที่แล้วก็เยอะพอสมควรแล้วแต่ว่าในคู่นี้ก็มีในชุดสรุปนะครับคู่57ของงวดที่แล้วนะครับ แต่สูตรนี้ไม่ได้ลงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวมาตามกับโค้งสุดท้ายเลขบนนะครับเป็น ชุด3ตัวนะครับ2ชุด เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ